สวัสดีครับ <coughs> ช่องลุงมานีนะครับ วันนี้มาสุ่ม linerangers ตัวใหม่นะของเดือนมีนาคมนะครับ สุ่มได้สองรอบแล้วก็เดี๋ยววันนี้เปิด เซตนี้อีเวนต์นี้ให้ดูกันด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่อยากเปิดนะแต่ได้เพราะว่า ตัวพวกนี้มีแล้ว ก็ยังไม่มีคือเอ็ดเวิร์ด แล้วก็ตัวบิน ดาวินชีมีแล้วบอสจระเข้มีแล้ว หน้าไม้มีแล้ว ตัวกันบิน ม้าลูดอฟนี่ก็มีแล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวลองเปิด อันนี้กันก่อนก็แล้วกัน นี่นะครับ เพื่อได้ตัวเขาเรียกว่า ตัวเอาไป combo stage วิ่งนะครับสองรอบนะครับไป รอบที่หนึ่งครับ อ่าเพลซิลี่เลื่อนน้ำแข็งก็ไม่ดีนะ ต่อฮะ ลองเอา เอ่ออันนี้ก็มี อันบนนี่เนี่ย เพิ่มโอกาสรับบราวน์และมูลนะครับอ่ะนี่แล้วกัน ดวงครับอยู่ที่ดวง อ้าปาก อืบ โอ้โหเป็ดฮะ <laughs> แปดดาวมาเลยนะครับ โอเคต่อไปเป็นตั๋วสุ่มแปดปีนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้นะ อันนี้มีอยู่เก้าสิบห้า ยังไม่ได้ใช้เพชรเปิด อันนี้ถ้ากดสามสิบนี่ออกมาตัวเดียวถูกไหม อ่า อันนี้ ทีละสิบ แต่ว่า มันไม่มีตัวบิน แต่อันนี้มีตัวบินอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้รอบเดียวด้วย ใช้ตั๋วสามสิบเลยนะ เออ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้มันใช้ตั๋วไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าน้องๆได้อะไรกัน อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ สามสิบตัวเดียวก็แล้วกันอ่ะหนึ่งสองสามรอบเดียวนะฮะ สามสิบนะครับไป ปื๊ดเปิดได้ตัวเดียวนะครับ อ๋อ เป็นซีรีส์ปืน shotgun ครับ อันนี้เรามีแล้ว นี่ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ ทีละสิบ พูดถึงเนี่ย จะเอาอะไรอ่ะ ตัวอื่นๆก็มีแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ่า เพราะเรามีอยู่ยี่สิบเจ็ด ขาดอีกสามเดี๋ยวเราลองไปวิ่งไปอะไร เดี๋ยวก็ได้มานะครับทำ quest อีกสามแล้วก็มาสุ่มใหม่แล้วกัน ก็น่าจะมี quest ให้ทำตามตรงนี้นะครับ quest รายสัปดาห์ quest พิเศษอะไรพวกเนี้ย part part ตรงนี้ part อันสุดท้ายก็เป็นกบดำนะครับ โอเค เท่านี้นะครับวันนี้ อ้าว ขอบคุณสำหรับการรับชม อ้าว ก่อนไป พี วี พี ให้ดูรอบนึงแล้วกัน แพ้อย่าว่ากันนะ ตัวก็ไม่ได้ตึงอะไรเท่าไหร่ แพ้ห้ามว่ากันนะ เออ ทีมไหนดี ทีมไหนดี โอ้โห โทวะ แม็ก มาเลย น่ากลัวเนาะ นี่ส่วนใหญ่ทีมน้องๆแต่ละคนนี่มีโทวะ มีเยลลี่ แม็กแม็กกัน โอ้โหโหดตึงๆกันทั้งนั้น นี่อาม่าแม็ก โอ้โห สุดยอดครับ แต้มประมาณพันเก้า สองพันเนี่ย เจอระดับเทพๆอย่างนั้นนะ จุกๆงั้นนะครับ นี่ ตัวบินแม็กด้วยอันนี้ โอ้โห เนี่ย เยลลี่อย่างนี้ โอ้โห เซตซื้อหน้าสองร้อยยี่สิบ แต่เขายังอัพไม่ถึง จุกๆ จุกๆ บอกเลยจุกๆ อันนี้ไหวไหม อันนี้แล้วกัน ก๊อปแม็ก ลองดู ก๊อปแม็ก ก๊อปแม็ก ปึ๊บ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 โอ้โห ทีมเราตายเป็นเบือเลย <coughs> สู้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ อ่ะ ลองดูแล้วกัน ลองยื้อไว้ ลองยื้อไว้ ยื้อไว้เรื่อยๆก่อน โอ้ แข็งแข็งแข็งจริง นักมายากลนี่ แข็งป่องเลย เอาพัดมาแล้วครับ แตกครับผม นี่คือพัดกลับไม่ทันเลยนะ มันดันในช่วงพัดเลยถึงป้อมเลย <coughs> อีกรอบนึง คินละแม็ก เจมืดแม็กโอ้โห สุดยอดสุดยอดทุกคนทุกตัว ทีมเขานี่ตึงๆทั้งนั้น อืม ไป ไม้สุดท้ายหมดแล้วครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ อ้าวเหมือนจะยืนอยู่บ้าง เออเหมือนจะยืนอยู่บ้างนะนิดหน่อยนิดหน่อย พอยืนได้อันนี้ อันนี้พอยืนอยู่ ฝั่งนู้นว่าไงครับ น่าจะชนะได้อยู่นะอ่าเอามากดฟีด ชิดป้อมแล้ว โอเค แม่ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม หนึ่งเก้าแปดเก้าครับ